ยินดีต้อนรับและขอแสดงความยินดีนักศึกษาใหม่ทุกคนเข้าสู่คณะวิทยาศาสตร์ ในโลกปัจจุบันที่องค์ความรู้มีอยู่รอบตัวเรามากมาย ทักษะอย่างหนึ่งที่เป็นสิ่งสำคัญสำหรับนักศึกษาในปัจจุบันก็คือ ทักษะในการเรียนรู้ด้วยตัวเอง นักศึกษาสามารถที่จะหาความรู้ได้จากแหล่งเรียนรู้ทรัพยากรต่างๆ และเครื่องมือต่างๆ อย่างเช่น AI อยู่สม่ำเสมอ สิ่งสำคัญที่นักศึกษาจำเป็นที่จะต้องมีก็คือทักษะในการคิดวิเคราะห์และแยกแยะ นักศึกษาจะต้องสามารถวิเคราะห์ได้ว่าข้อมูลใดเป็นข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริง ข้อมูลใดที่เป็นข้อคิดเห็น ข้อมูลที่มันถูกต้อง และข้อมูลใดที่มีความไม่ถูกต้อง นักศึกษาเป็นคนโชคดีมากๆนะครับที่ได้เรียนในคณะวิทยาศาสตร์ เพราะคณะวิทยาศาสตร์จะสอนให้นักศึกษารู้จักใช้หลักการของเหตุผล ไม่เชื่ออะไรง่าย ๆ มีเหตุมีผลมาประกอบอยู่สม่ำเสมอนะครับ ก็ขออวยพรให้นักศึกษาทุกคนตั้งใจเรียนรู้และเตรียมความพร้อมในการเป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพในอีก 4 ปีข้างหน้า ยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกคนครับผม
สวัสดีนักศึกษาใหม่ของคณะวิทยาศาสตร์ทุกคน กับผมอาจารย์คมสอนลมไทยสงฆ์หัวหน้าสาขาวิชาชีวเคมี ขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์ในปีนี้นะครับ ในนามของคณาจารย์ เจ้าหน้าที่รุ่นพี่และศิษย์เก่า อยากจะบอกกับนักศึกษาใหม่ว่า เราสามารถที่จะ ผ่านเข้ามาในรั้วของมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้ แสดงถึงความมุ่งมั่นของนักศึกษา ความพยายามของนักศึกษาในการที่จะเข้ามาเรียนรู้ ในรั้วของมหาวิทยาลัยขอนแก่น ในส่วนของคณะวิทยาศาสตร์ของเรา มี ศาสตร์ มีองค์ความรู้ที่จะถ่ายทอดให้กับนักศึกษา ในคณะวิทยาศาสตร์ นักศึกษาก็จะได้ประสบการณ์ใหม่ๆ โดยมีอาจารย์ มีเพื่อนๆ มีรุ่นพี่ที่จะคอยสนับสนุนให้นักศึกษาทุกคนมีความสนุกสนานในการเรียน ในนามของคณาจารย์ บุคลากร ศิษย์เก่ารวมถึง นักศึกษารุ่นพี่ ขอแสดงความยินดี และขออวยพรให้นักศึกษาทุกคนประสบผลสำเร็จในการเรียน และมีความสุขในการเรียนในรั้วของมหาวิทยาลัยขอนแก่นทุกคน
สวัสดีค่ะนักศึกษาขอต้อนรับนักศึกษาทุกคนเข้าสู่บ้านสีเหลืองจำปาแห่งนี้อย่างเป็นทางการนะคะ หลังจากนี้หวังว่านักศึกษาจะได้รับทั้งความรู้และทักษะอื่นๆ จากคณาจารย์เพื่อที่จะพัฒนาตนเองนะคะ ในแง่ของวิชาการรวมไปถึงทักษะการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา และการอยู่ร่วมกับผู้อื่น เพื่อที่จะทำให้ประสบความสำเร็จหลังจากที่สำเร็จการศึกษาไป ถ้านักศึกษามีปัญหาอาจารย์ทุกคนยินดีที่จะรับฟังและร่วมหาวิธีในการแก้ปัญหานั้นนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องลังเลที่จะติดต่ออาจารย์ หรือแม้กระทั่งอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้นักศึกษาสนุกกับชีวิตในการเป็นนักศึกษาใหม่ในมหาวิทยาลัย และเรียนรู้ทุกอย่างรอบๆตัวไปนะคะ
ขอต้อนรับนักศึกษาใหม่คณะวิทยาศาสตร์นะครับ เป็นนักศึกษารุ่นที่ 53 และขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาทุกท่านที่ได้เข้าเรียนที่คณะวิทยาศาสตร์ และสาขาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมครับ
สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกๆคนนะคะ อาจารย์ก็มีความยินดีที่จะต้อนรับนักศึกษานะคะ ก็เป็นนักศึกษากันแล้วนะคะ ต้องมีความคิดหาเหตุผลต่างๆนะคะ ในการใช้ชีวิต แล้วก็วางแผนดีๆ ในเรื่องของการเรียน กิจกรรมเสริมที่มีคุณค่ากับชีวิตนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าทุกปัญหามีทางออกนะคะ เราแก้ปัญหาได้เสมอ แล้วก็มีทีมของคณะวิทยาศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นทางกิจการนักศึกษาหรือว่าคณาจารย์ต่างๆ ก็พร้อมที่จะดูแลแก้ไขปัญหาไปด้วยกันนะคะ ไม่ประมาทกับการเรียนแล้วก็การดำเนินชีวิตทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จ อาจารย์ก็อยากจะฝากไว้นิดนึงนะคะ เมื่อขึ้นปี 2 แล้วนะคะ ทางมากกว่า 1 ปริญญากับสาขานิติวิทยาศาสตร์นะคะ ก็ยินดีที่จะต้อนรับให้นักศึกษามาเรียนกับเรานะคะ ภายใน 5 ปีนะคะ หนูก็จะจบปริญญาโทนิติวิทยาศาสตร์ แล้วก็มีงานมากมายที่จะรอคอยหนูอยู่นะคะ หลายๆ สาขาที่เรารับนะคะ เพราะฉะนั้นก็ติดตามกันนิดหนึ่งนะคะ ก็สามารถที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายได้เกือบแสนบาทนะคะ ยังไงก็ติดตามรายละเอียดได้นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้นักศึกษาทุกคน แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
สาขาวิชาคณิตศาสตร์ สวัสดีครับ ขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาใหม่ทุกคนนะครับ ในความสำเร็จที่เราสามารถที่จะสอบผ่านการคัดเลือก เข้ามาสู่รั้วมหาวิทยาลัยขอนแก่นของเรา โดยเฉพาะสาขาวิชาคณิตศาสตร์ ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ปกครองที่บุตรหลานของท่านได้ประสบผลสำเร็จในเบื้องต้น ในการเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยสำหรับสาขาวิชาคณิตศาสตร์ของเรานั้น เรามีหลักสูตรทั้งในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และก็หลักสูตรปริญญาเอก มีคณะกรรมการบริหารหลักสูตรที่ดูแลหลักสูตรให้ก้าวหน้าทันสมัย เรามีระบบของอาจารย์ที่ปรึกษาที่จะคอยให้คำปรึกษาทั้งกับนักศึกษาและกับท่านผู้ปกครองนะครับ ถ้าท่านมีปัญหาก็สามารถที่จะปรึกษาได้ เรามีระบบสหกิจเป็นทีมงานที่เข้มแข็งที่จะคอยให้คำแนะนำสำหรับนักศึกษาที่สนใจในการใช้ความรู้ในการที่จะออกฝึกงานกับหน่วยงานต่างๆ เรามีฝ่ายพัฒนานักศึกษาที่จะจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาเสริมสร้างศักยภาพของนักศึกษาทุกคนก่อนที่จะเข้าสู่ระบบการทำงาน เรามีความพร้อมในทุกๆด้าน ก็ขอยินดีต้อนรับทั้งนักศึกษาใหม่และผู้ปกครองเข้าสู่ครอบครัวคณิตศาสตร์ของเราครับ
ผมขอแสดงความยินดีและยินดีต้อนรับนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา 2568 มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวคณะวิทยาศาสตร์ ที่อบอุ่นนะครับ ซึ่งในคณะวิทยาศาสตร์ก็จะประกอบไปด้วยอาจารย์ เจ้าหน้าที่และรุ่นพี่ที่พร้อมจะให้ความช่วยเหลือส่งเสริมและนักสนับสนุนนักศึกษาใหม่นะครับทั้งในด้านการเรียนและในด้าน การดำรงชีวิตนะครับ ในวันนี้วันปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการศึกษานะครับ ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงหลาย ๆ ด้านของนักศึกษาจากเดิมที่มีการเรียนมีการเข้าแถวนะครับ มีการเช็คชื่อ การเรียนในมหาวิทยาลัยก็จะเป็นการเรียนโดยความสมัครใจและโดยความรับผิดชอบส่วนบุคคล นะครับ ทั้งนี้ในระหว่างการศึกษาหากนักศึกษาพบปัญหาและอุปสรรค ขอให้นักศึกษา มองสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นความท้าทายในชีวิตนะครับ ใช้เหตุและผลตามหลักวิทยาศาสตร์ เพื่อแก้ไขปัญหา ท้ายนี้ขอให้นักศึกษามีความสุขในการใช้ชีวิตและการเรียนในมหาวิทยาลัย และขออวยพรให้นักศึกษาประสบความสำเร็จในด้านการเรียนตามที่มุ่งหมายไว้เพื่อพัฒนาประเทศและสังคม และ นำความภาคภูมิใจกลับคืนสู่ครอบครัว นะครับ ต่อไปขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีนักศึกษาใหม่ทุกคนนะครับ ผมอาจารย์สุปรีพินิจสุนทรนะครับ หัวหน้าสาขาวิชาฟิสิกส์นะครับ มีความยินดีอย่างมากนะครับ ขอต้อนรับพวกเราทุกคนเข้าสู่คณะวิทยาศาสตร์ แล้วก็สำหรับนักศึกษาฟิสิกส์นะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ สาขาวิชาฟิสิกส์นะครับ ทั้งหลักสูตรฟิสิกส์ วัสดุศาสตร์นาโนเทคโนโลยี แล้วก็แบตเตอรี่ด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนครับ
ยินดีต้อนรับนักศึกษาใหม่ 2568 ค่ะ ก่อนอื่นอาจารย์ก็ต้องขอแสดงความยินดีนะคะ ที่นักศึกษาได้เป็นหนึ่งใน 7,389 คนของนักศึกษาใหม่แห่งมหาวิทยาลัยขอนแก่น แล้วก็ยังได้เป็นหนึ่งใน 638 คนของจำปาช่อที่ 53 ของคณะวิทยาศาสตร์ของเรานะคะ นับเป็นจุดเริ่มต้น สตาร์ทอัพของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตครั้งหนึ่งเลยทีเดียว นะคะ นักศึกษาจะต้องพบกับการเปลี่ยนแปลงในหลาย ๆ เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเป็นอยู่ นักศึกษาก็ต้องดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะ ในเรื่องของการเรียนการสอน นักศึกษาก็ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะในหลักสูตรของเราสถิติและวิทยาการข้อมูลนะคะ มีเรื่องต่างๆให้ รอนักศึกษาเรียนรู้อยู่อย่างมากมาย แล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ นักศึกษาก็จะได้พบกับเพื่อนใหม่เยอะแยะเลย เพราะฉะนั้นก็ควรจะเลือกคบเพื่อนให้ดีนะคะ และขอให้นักศึกษาจำความรู้สึกวันแรกของการก้าวเข้าสู่รั้วมอดินแดงในวันนี้ นึกถึงความภาคภูมิใจที่มีในวันนี้เป็นแรงผลักดัน ให้มุ่งมั่นตั้งใจก้าวต่อไปจนกระทั่งสำเร็จการศึกษาในอีก 4 ปีข้างหน้านะคะ สู้ไม่ถอยกัดไม่ปล่อย อย่างเช่นคุณสันติแซ่ลีแห่งสงครามส่งด่วนนะคะ ไม่แน่ว่านักศึกษาอาจจะได้เป็นยูนิคอร์นคนถัดไปของประเทศไทยก็ได้นะคะ สู้ๆค่ะ